คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มศรัทธาของคุณศรีชนกศรีอ่อนร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณธีรนุชอินวสาให้คุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มให้คุณศรีชนกศรีอ่อนทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศไปแก่นสสิริสุดาสุขถาวรากร ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ฉะนั้น
เบื้องหลังของการนั่งการนอนการยืนการเดินก็คือ ความทุกข์เข้ามาบีบคั้น บีบคั้นให้ต้องนั่ง พอนั่งนานๆไปแล้วก็ถูกบีบอีก บีบให้ยืน ยืนนานๆไปก็ถูกบีบคั้นอีกให้เดิน เดินนานๆก็ถูกบีบอีกให้หยุดนั่ง วันวันหนึ่ง แก้ไขความทุกข์ ไม่รู้จักจบจากสิ้น แต่ว่าเพราะไม่รู้ความเป็นจริง จึงได้อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก ชาติหน้าขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้เป็นเศรษฐี ขออย่าให้ยากให้จน แต่หารู้ไหม รวยแล้วก็มีทุกข์เข้าเบียดเบียนอีก นะสวยแล้วก็มีทุกข์เข้าเบียดเบียนอีก ไม่ได้หยุดได้หย่อน แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้มารู้ความเป็นจริง พระพุทธเจ้าใช้เวลาอย่างรู้ความเป็นจริงที่มีอยู่ในหมู่สัตว์ทั้งหลาย เจ็ดวันเจ็ดคืน โดยที่ไม่ต้องลุกไปไหน พิจารณา ธัมมะที่ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาท ตั้งแต่ต้นจนจบ เจ็ดวันเจ็ดคืน สงสัยไหมว่าเอ๊ะพุทธเจ้า ไม่ต้องเข้าห้องน้ำไม่ถ่ายหนักถ่ายเบาเหรอ ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้ว นะสี่สิบเก้าวัน ไม่ต้องถ่ายหนักถ่ายเบา ไม่ต้องทานอาหารไม่ต้องทานน้ำ อยู่ได้ไหมฮะ อาหารมื้อเดียว คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเพ็ญเดือนหก บริโภคที่ริมฝั่ง ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา บริโภคครั้งเดียวอยู่ได้ สี่สิบเก้าวัน ไม่ต้องถ่ายหนักไม่ต้องถ่ายเบา อันนี้เป็นเรื่องของพุทธานุภาพ ของผู้สร้างบารมี ของผู้ที่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามาเรียนศึกษาธัมมะที่พระพุทธเจ้าหยิบยก ขึ้นมาพิจารณา เป็นเรื่องแรกคือเรื่องปฏิจจสมุปบาท เราใช้เวลาเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าหยิบยกขึ้นมา รู้สึกเป็นไงครับอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร แค่อวิชชาคำเดียวเท่านี้ มีความหมายอันละเอียดลุ่มลึก ยาก ต่อการที่จะมาคิดเองเข้าใจเอาเองได้ ต้องอาศัย คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาอย่างรู้มารู้ตามที่พระพุทธเจ้ารู้ มาเข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าได้พิจารณาแล้วเห็นแล้วความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ เราศึกษาแล้วจะเห็นได้ว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเนี่ย สวนทาง สวนทางกับความต้องการของหมู่สัตว์ทั้งหลาย สวนทางกับความต้องการของบุคคลทั้งหลายนะครับ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพิจารณาเห็นความเป็นจริงนี้แล้ว ท้อพระทัยไหมฮะ ยังไม่ทันท้อหรอก ท้าวมหาพรหม กลัว กลัวพระพุทธเจ้าจะท้อพระทัย เอ้าทำไมกลัวเรา การท้อพระทัยการ การกลัวเนี่ยไม่ใช่วิสัยของพระอรหันต์นะครับ นั่นเวลาอ่านตำราบางตำราเขาบอกว่าพุทธเจ้า พิจารณาถึงธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วท้อพระทัย อันนั้นผิดแล้วนะครับ ผิดแล้ว เพราะการท้อถอย นะฮะไม่มีในวิสัยของพระพุทธเจ้า อย่าว่าแต่ไม่มีในพระพุทธเจ้าเลย ครับแม้มหาโพธิสัตว์ที่ได้รับพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่มีการท้อถอย อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างมาให้ฟัง ในขณะที่พระองค์ประกอบไปด้วยพระมหากรุณา สงสาร สงสารแม่เสือที่หิว เดินกระวนกระวายเพราะทุกขเวทนาเขาครอบงำมองเห็นอาหารอยู่ชิ้นเดียวคือลูก จะกินลูกดีหรือไม่ดี อาศัยมหากรุณาของพระพุทธองค์ พิจารณาอัตภาพของตนเอง มีไว้เพื่อประโยชน์อะไร ดูแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราเอาอัตภาพร่างกายเนี่ยให้แม่เสือกินซะ หนึ่งแม่เสือก็ไม่คงฆ่าลูก สองแม่เสือก็หยุด ไม่ต้องทำบาป สามเราก็จะได้บารมีอันเกิดจากการบริจาค ร่างกายให้แม่เสือ สี่สัมมาสัมโพธิญาณก็จะแก่กล้าขึ้นแก่เรามากขึ้นมากขึ้น ท้อไหมฮะ การที่จะอัตภาพร่างกายชีวิตนี่ทำทานเนี่ย ท้อไหมครับ ไม่ท้อหรอกครับ พิจารณาเห็นประโยชน์นะจากการเอาอัตภาพร่างกายให้แม่เสือกินซะเราจะได้สัมมาสัมโพธิญาณในภายภาคหน้า ก็จึงสั่งให้ลูกศิษย์ ศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ นะ บริวารอีกห้าร้อยไปช่วยกัน ไปหาเศษเนื้อที่แม่เสือแม่สิงโตเขากินกินเหลือๆอยู่เอามาให้เขาหน่อย เนี่ย ความท้อถอยตรงนี้ไม่มี และจะมาท้อถอยแค่ธรรมะละเอียดลุ่มลึก สวนทางกันกับความต้องการของหมู่สัตว์ทั้งหลายเกิดความท้อถอย ไม่มีเหตุผลนะ ที่จะต้องมาเขียนตำราให้เราอ่านให้สร้างความรู้ผิด สร้างความเข้าใจผิด ไม่ถูกต้องเลยนะครับ ฉะนั้นตำรับตำราเนี่ย บางครั้งเขียนเอาความคิดของตนเองไปใส่ ไปใส่ไว้ด้วยคิดว่าพระพุทธเจ้าเกิดการท้อถอย ไม่มีครับ แม้ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยถอยเลยสักก้าวเดียว กับก็แค่ธรรมะที่พระพุทธองค์ละเอียดเห็นพิจารณารู้กับอัธยาศัยของหมู่สัตว์ทั้งหลาย แล้วจะเกิดความไม่ตรงกันจะเกิดความท้อถอยเป็นไปไม่ได้ แต่เขาเขียน เขียนเอาความคิดของตนเอง ใส่ลงไป อันนี้ก็คือฝากให้เราได้เข้าใจนะครับว่าวิสัยของความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมิได้ท้อถอยเลยสักก้าวเดียว ผู้ที่กลัวพระพุทธเจ้าจะท้อถอยคือใครครับท้าวมหาพรหม ท้าวมหาพรหม เป็นใครท้าวมหาพรหม เป็นพรหมอยู่ชั้นไหน นะฮะเป็นพรหมอยู่ชั้น พรหมปาริสัชชาพรหมนะครับ พรหมปาริสัชชาพรหมปริตาท้าวมหาพรหมา ชั้นปฐมฌานเองครับ ชั้นปฐมฌานก็ยังมี มีกิเลส ยังมีกิเลสและก็ยังหนา กว่าพรหมชั้นสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ก็ด้วยความห่วงใยกลัวพระพุทธเจ้าจะเปลี่ยนใจ ไม่แสดงธัมมะโปรดแก่หมู่สัตว์ทั้งหลาย จึงปรากฏเบื้องหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงธัมมะ โดยกล่าวว่าหมู่สัตว์ผู้มี ธุลีในดวงตาน้อยเนี่ยยังมีอยู่ ขอพระองค์จงได้แสดงธัมมะเถิด พระพุทธเจ้าก็ รับด้วยอาการนิ่งอยู่ ไม่เหมือนเราถ้าเรารับก็จ้าจ้า <laughs> พระพุทธเจ้านี่นิ่ง <laughs> การรับปากรับคำของพระพุทธเจ้าเนี่ย อากัปกิริยานิ่งเฉยแสดงว่ารับ นะรับ อย่างเราถ้านิ่งเฉยนะคงไม่รับ นะฮะเข้าใจสวนทางกันเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องธรรมะชื่อว่าปฏิจจสมุปบาท นะ ตอนนี้เราเรียนถึง ถึง อุปาทาน เป็นปัจจัยแก่ภพ แล้วก็ภพก็เป็นปัจจัยแก่ชาติ ชาติก็จะเป็นปัจจัยแก่ชรามะมรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสตามลำดับ ก็อยากให้เข้าใจนะครับว่า ธรรมะที่เรา นะกล่าวถึงแต่ละคำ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 เนี่ย เข้าใจกันดีแล้วหรือ แต่ละคำไม่ต้องมากแล้วฮะ อวิชชาเนี่ยเข้าใจกันดีแล้วหรือ สังขารเนี่ยเข้าใจกันดีแล้วหรือ วิญญาณเนี่ยเป็นปัจ วิญญาณเนี่ยเข้าใจกันแล้วหรือ นามรูป เข้าใจกันแล้วหรือแต่ละคำละคำเนี่ย อัตถะอันละเอียดลุ่มลึก เกินกว่าวิสัยของการคิดเองเข้าใจเองอย่างเราเราจะเป็นไปได้ครับ จึงอยากให้เราเห็นคุณค่าของธัมมะแต่ละคำละคำละคำอวิชชาเนี่ย คำเดียวที่นี้ฮะ เรียนให้ทะลุปลุโปร่งเรียนให้จบ แต่ส่วนมากแล้วมันก็จะอยู่ที่ คำพูด มันไม่เข้าไปอยู่ในใจ มันอยู่ที่ปากอวิชชา พูดไปด้วยความไม่รู้เนี่ยมีมากกว่าพูดไปด้วยความรู้แล้วก็เข้าใจ เอาอะไรเป็นเครื่องวัดนะครับพูดไปด้วยความรู้แล้วก็ความเข้าใจ เอาอะไรเป็นเครื่องวัด ความปรากฏเป็นเครื่องวัด ถ้าพูดถึงอวิชชาปุ๊บใจมันแล่นไปถึงไม่รู้ธัมมะแปดประการแล้วก็ นั่นนะคะ แสดงว่าเข้าใจคำว่าอวิชชาได้ดี นะเหมือนเราพูดคำว่าธัมมะอย่างเงี้ย ใจมันแล่นไปหาอะไร หรือใจมันตื้อไม่รู้ว่าอะไร หรือใจมันแล่นไปหาธรรมชาติ เนี่ย อ่า มันมีสองส่วนนะ คำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนที่หนึ่งคือพยัญชนะถือถ้อยคำที่เรากล่าวเช่นคำว่าอาวิชชาเนี่ย เป็นพยัญชนะเป็นถ้อยคำ ใช้สำหรับพูดสำหรับกล่าว ส่วนที่สองคืออัฏฐะ มันหมายถึงความหมายอันละเอียดลุ่มลึกของคำว่าอวิชชาเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงไม่รู้ความเป็นจริงไม่รู้ความเป็นจริงอ่ะไม่รู้ความเป็นจริงในอะไรบ้าง ถ้าใจมันแล่นไปหาไม่รู้ความเป็นจริงแปดประการ ไม่รู้ความเป็นจริงของทุกขอริยสัจจะ ไม่รู้ความเป็นจริงของทุกขสมุทัยอริยสัจจะ ไม่รู้ความเป็นจริงของทุกข นิโรธอริยสัจจะ ไม่รู้ความเป็นจริงของนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะสี่แล้วนะ ไม่รู้ความเป็นจริงของขันธ์ธาตุอายตนะในอดีตไม่รู้ความเป็นจริงของขันธ์ธาตุอายตนะในอนาคต ไม่รู้ความเป็นจริงของขันธ์ธาตุอายตนะทั้งในอดีตและอนาคต และไม่รู้ความเป็นจริงของกฎปฏิจจสมุปบาทที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ มากมายนะฮะอัฏฐะอันละเอียดลุ่มลึกของคำว่า อวิชชา ฉะนั้นขอให้เราได้เข้าใจว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละคำแต่ละคำ มีอัฏฐะอันละเอียดลุ่มลึก ฉะนั้นถ้าเราสามารถกำหนดการเรียนการศึกษาของเราได้สองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งพยัญชนะ ถ้อยคำที่เราเรียนอวิชชาแปลว่าอะไร โลภะแปลว่าอะไรโทสะแปลว่าอะไรอันนี้ส่วนของถ้อยคำซึ่งเรียกว่าพยัญชนะ ส่วนที่สองคืออัฏฐะในแต่ละคำหมายถึงอะไร หมายถึงอะไร อยากจะรู้ว่าอัฏฐะมันหมายถึงอะไรก็ เอาเข็มมาอันหนึ่ง จิ้มลงไปที่แขนเนี่ย ปากบอกว่าเจ็บ กับความรู้สึกเจ็บมันเหมือนกันไหมฮะ เออ ปากบอกว่าเจ็บกับความรู้สึกว่าเจ็บแล้วนะ ปากบอกว่าเจ็บก็คือพยัญชนะไอ้ความรู้สึกก็แหละครับ คืออัฏฐะ สองส่วน หรือเข็มมันก็ทรมานไปเอาไปเช็คสักอันจุดปุ๊บลนที่แขนร้อน กับความรู้สึกร้อนไปไงฮะ ปากบอกว่าร้อนน่ะนั่นคือพยัญชนะ ไอ้ความรู้สึกที่กำลังปรากฏนี่คืออัฏฐะ อ่าแต่นั้นถ้าเรารู้ทั้งสองส่วน อัฏฐะ กับพยัญชนะ เราก็เห็นใจกัน เห็นใจกันได้นะฮะ ถ้าเกิดรู้แต่พยัญชนะถ้อยคำอย่างนี้อัตถะเป็นไงรู้ ร้อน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 ทนไม่ไหวเฮ้ยมันหมายความว่าไอ้ร้อนทนไม่ไหวเนี่ย นั่นแสดงไอ้คนที่ถามว่าร้อนมันหมายความว่าไงมันไม่รู้อัตถะของคำว่าร้อนเลยใช่ไหม แล้วจะเห็นใจกันได้ไหม บ่นรำคาญร้อนร้อนร้อนไม่รู้จักเบื่อบ่นอยู่นั่นแหละ แสดงว่ามันไม่รู้เลยไอ้ความร้อนน่ะมันมีความรู้สึกยังไง ฉะนั้นการสื่อความหมายจากใจ ใจเนี่ยมันมีอยู่ความรู้สึกมันปรากฏชัดเจนอยู่ นั่นคืออัตถะ สื่อความหมายออกไปสิในใจมีอย่างไร นั่นคือพยัญชนะ เข้าใจไหมอย่างนี้ อ่าถ้าเข้าใจก็ฝากนะฮะ ฝากไว้ว่า ส่วนที่ผ่านมา ตั้งแต่อวิชชา เข้าใจอัตถะอันละเอียดลุ่มลึกบ้างไหม สังขาร เข้าใจในความละเอียดลุ่มลึกของคำว่าสังขารบ้างไหมวิญญาณเข้าใจในความหมายละเอียดลุ่มลึกบ้างไหม นามรูปเข้าใจความหมายละเอียดลุ่มลึกไหม สลายตนะ เข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งไหม ผัสสะเป็นยังไง เวทนาเป็นยังไง ตัณหาเป็นยังไง อุปาทานเป็นอย่างไร ถ้าเราทบทวนเข้าใจความหมายละเอียดลุ่มลึกแต่ละคำละคำละคำนั่นแหละเขาเรียกว่ารู้ธัมมะ รู้ธัมมะต้องรู้ทั้งอัตถะรู้ทั้งพยัญชนะนะครับ ไอ้ที่เราต้องเสียเวลามาพบกันทุกวันอาทิตย์ทุกวันเสาร์ ก็เพื่อมาทำความเข้าใจมาทำความเข้าใจในแต่ละคำละคำที่อยู่มีอยู่ในตำรา เข้าใจแต่ละคำละคำที่เรายินได้ฟังมา มาทำความเข้าใจกัน นะ จนถ้อยคำ เอาตอนนี้ลองมาดู ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว กรรมภพเป็นเหตุ อุปัติภพเป็นผล เนี่ยฮะ กรรมภพเนี่ยเป็นเหตุ อุปัติภพเนี่ยเป็นผล อ่า เราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ กรรม เข้าใจแล้วใช่ไหมครับเหตุ แล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมครับผล เออ เข้าใจแล้วแต่มันลืมแล้วอาจารย์ <laughs> ยังก็พอไหวอยู่เนี่ย <laughs> เข้าใจแล้ว <laughs> แต่มันลืมแล้ว เอาทำไมจึงลืมซะเล่า ทำไมจึงลืมซะเล่า ก็สัญญามันเป็นอนิจจานี่อาจารย์ <laughs> ก็ไปได้นะน้ำใสๆนะ นะ เออสัญญามันเป็นอนิจจาเนี่ย นะ เมื่อสัญญาเป็นอนิจจาก็แสดงว่าความจำของเราเนี่ยมันไม่เที่ยง นะพระคุณเจ้าถามเมื่อเช้าเข้าใจถาม ทำไมมึงจึงไม่ค่อยจำ ทำไงจึงจะให้จำเก่งๆจำได้เยอะๆนะอะไรเป็นตัวจำ นะฮะ ก็ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สัพสัพเพธัมมา สัพเพธัมมาอนัตตาใช่ไหม ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไม่เที่ยง ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นอนัตตา บังคับบัญชาให้เที่ยงก็ไม่ได้ บังคับบัญชาให้มันเป็นสุขก็ไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ให้มันดับไม่ให้มันตายไปก็ไม่ได้ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเลยนะฮะทั้งรูปทั้งนาม นะธรรมะทั้งหลายทั้งปวงหมายถึงทั้งรูปทั้งนาม ทำไมจึงใช้คำว่าทั้งหลายทั้งปวงก็รูปมันก็เยอะ รูปอะเยอะ ว่าโดยสภาวะปรมัตถ์ก็ถึงยี่สิบแปด นามทั้งหลายทั้งปวงก็เพราะนามมีตั้งเยอะนามจิตมีเท่าไหร่แปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นามเจตสิกมีเท่าไหร่ มีห้าสิบสาม เยอะเลยนะครับ ห้าสิบสอง ไปไปติดอยู่ในสภาวะธรรมะ ห้าสิบสาม นามจิตหนึ่งนามเจตสิกห้าสิบสองรวมเป็นห้าสิบสาม อันนี้ก็เรียนกันโดยย่อนะฮะ ฉะนั้นส่วนของนาม ส่วนของรูป ในคำสอนเจ้าจึงใช้คำว่า ธรรมะทั้งหลายทั้งปวง นะธรรมะก็มีอยู่สองส่วนรูปกับนาม รูปมีเท่าไหร่นามมีเท่าไหร่ถ้าเราเข้าใจก็พลอยเข้าใจคำว่าทั้งหลายทั้งปวงด้วย ค่ะแต่บอกรูปนามมันไม่เที่ยง ก็ถูกแต่มันถูกไม่หมด ต้องรูปนามทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง มันต้องมีคำว่าทั้งหลายทั้งปวงเพราะรูปก็มีหลายรูปนามก็มีหลายนาม แต่ละชนิดก็แตกต่างกันไป ตอนนี้กรรมะ นะ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเทระรุตอินวสา ศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มศรัทธาของคุณศรีชนกศรีอ่อนร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพคืนนี้ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากรก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณธีรนุชอินวสาคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มคุณศรีชนกศรีอ่อนและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย